ครับ สวัสดีครับ ผมโอภาสนะครับ บ้านและที่ดินครับ วันนี้พามาชมที่ดินแปลง 200 ตารางวานะครับ แปลงนี้นะครับ จากหมุดนี้นะครับ ไปถึง ตรงหมุดนู้นฮะ หมุดนู้นนะครับ ตรงหมุดนู้นนะครับ ที่ดินแปลงนี้ราคาอยู่ที่ 300,000 บาทนะครับ 300,000 บาทนะครับ อยู่ที่ คลอง 22 นะครับ ตำบล ศรีษะกระบือนะครับอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ ที่ดินแปลงนี้ต่ำกว่าถนนประมาณ 50-60 เซนนะครับ ถนนก็เป็นถนน หินคุกนะครับ หินคุก กว้างประมาณ 6 เมตรนะครับ แล้วก็เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ เส้นนี้นะครับเป็นสาธารณประโยชน์นะครับ ห่างจากถนนลาดยางเข้ามาประมาณสัก 500 เมตรนะครับ ตอนนี้มีบ้านอยู่หนึ่งหลังตรงนั้นนะครับ หมุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปหาต้นไม้ด้านหลังนะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้ แล้วก็หมุดด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ตรงนี้ราคา 300,000 บาทนะครับ ก็เป็นที่นาฮะอย่างที่เห็นเลยเป็นที่นานะครับ แล้วก็จะมาดูกัน ถ้าให้ผมวิเคราะห์นะครับสำหรับราคาที่ตรงนี้ก็ ราคามาตรฐานนะครับ กลางๆนะฮะไม่สูงนะ ฮะถ้า200 ตารางวานะครับ 300,000 แต่ถ้าต่อรองลงได้สัก 20,000 หรือ 30,000 บาท ก็จะตกประมาณสัก 270,000นี่ผมว่าโอเคเลยนะครับ หรือ 280,000นี่โอเคเลยนะครับสำหรับที่แปลงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราหั่นย่อยแล้วเนี่ย ถ้าได้สัก 280,000มันจะตก100 วาก็140,000 140,000ใช่ไหมครับ ถ้า100 วาถ้า 280,000ต่อลงได้ 20,000ตก 140,000ถ้า50 วาก็แค่ 70,000 บาทนะครับ ถ้าตก ก็แค่ 70,000 บาทนะครับ แต่ถ้าขอลดได้อีกหน่อยนะครับ ก็จะตก ประมาณสัก 60,000 บาทนะครับ 60,000 กว่าๆอย่างเงี้ยนะครับสำหรับ 50 วา ผมวิเคราะห์อย่างนี้นะครับ ตัดเป็นส่วน 50 50 50 4 แปลงก็จะตกประมาณ 270,000ตก 60,000 กว่าๆสำหรับที่ตรงนี้ผมว่าไม่แพงนะ ไม่แพงนะครับ เหมาะทำบ้านสวนนะครับ มีบ้านอยู่หนึ่งหลังแล้วครับตรงนี้นะครับ ถนนก็เป็นหินคุกนะครับ เข้ามาประมาณสัก500 เมตร ก็เข้ามาลึกอยู่นะ เข้ามาลึกอยู่ แต่สำหรับที่ดิน ตรงนี้ ไม่แพงนะฮะ ถ้าวิเคราะห์แบบผมนะฮะ สำหรับที่ตรงนี้ถ้า 50 วาตก 60,000 กว่าๆนี่ถือว่าใช้ได้ นะครับ หรือยังไงก็มาต่อรองกันนะครับ ต่อรองกับเจ้าของเขาได้ เผื่อได้ถูกกว่านั้นนะครับนะฮะเผื่อได้ถูกกว่านั้นสำหรับผมวิเคราะห์นะ ที่ตรงนี้เหมาะทำบ้านสวนไหม ผมว่าใช้ได้นะหมอทำบ้านสวนครับ หน้ากว้างก็ ประมาณสักหมุดจากตรงนี้ไปหาตรงนั้นหน้ากว้างประมาณสัก10กว่าเมตรอะประมาณสัก 16-17 เมตรได้ไหมฮะหรือ18 เมตรผมไม่มั่นใจไม่มี แต่มองด้วยสายตานะครับไม่มีตลับเมตรมา มองด้วยสายตาแล้วนะครับ ประมาณนั้น ที่ตรงนี้มี2แปลงนะครับ2แปลงติดกันแปลงนี้นะฮะแปลงนี้นะครับที่มีด้านหลังต้นไม้ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งถัดมาตรงนี้นะครับ ถัดมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปหาหมุดนู้นนะครับ หมุดด้านหลังก็มองเห็นอยู่ฮะไกลๆไกลๆตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นนะครับ แล้วก็หมุดนี้ก็พอมองเห็นนะครับ อยู่ตรงคันนาตรงนั้นนะฮะ ที่ตรงนี้นะครับ มี2แปลงติดกันนะครับ แปลงละ 300,000 บาทนะครับ สำหรับใครสนใจนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ เวลาเราใช้ประโยชน์เราอาจจะไม่ถมทั้งหมดนะครับ เราอาจจะขุดบ่อนะครับ ขุดบ่อสัก 50 ตารางวานะครับ 50 ตารางวาถม 50 50 50 ถม 150 ตรงนี้น่าจะเต็มนะครับ หรือตรงที่ปลูกตัวอาคารแล้วก็ถมเพิ่มอีกสัก10,000เงิน นะครับสำหรับที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ค่าใช้จ่ายก็ประมาณสัก 10,000 กว่าบาทนะครับ ค่าขุดนะครับ แล้วก็ค่าทอยดิน แล้วก็ค่าทำรั้ว ประมาณสัก 20,000 ต้นๆนะครับ รวมประตูจะแพงประตูก็สัก 8,000 บาทนะครับ ตกประมาณ 20,000 ก็เพิ่มเงินอีก 30,000 บาทก็นั่นนะเราไปขอลดเขาครับ จาก 300,000 ก็ต่อเหลือสัก 270,000 อย่างเงี้ยครับ อีกเงิน 30,000 เนี่ยเราก็มาปรับพื้นที่แล้วก็ล้อมรั้วซะ อนาคตเราก็มีบ้านนอกดาวน์มาวางเสาร์อาทิตย์แล้วก็มีบรรยากาศดีๆ แล้วก็ มาเที่ยวมาอยู่บ้านนอกดาวน์เรานะครับ มารับโอโซนดีๆนะครับ ที่นครนายกนะครับ อากาศดีนะครับ ตอนนี้ก็เย็นนะฮะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วฮะ ตอนนี้ก็เย็นแล้ว ก็ฝากไว้ครับ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับ 0909092760 นะครับ โอภาสนะครับ 0909092760 นะครับ โอภาสนะครับสำหรับใครสนใจที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อเข้ามาครับครับ